สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วปลอดโควิด มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีวิตามินซี B3 B5 และ B6 แคลอรี่ต่ำเพียง 30 กิโลแคลอรี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิ โดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะ
ครับ
มาพบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะนะคะ ในทุกวันจันทร์และวันพุธเวลาเดียวกันนี้ 15 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาจะอยู่กับอาจารย์รันมรดกไทยดิฉันออยณัฐทิชากรกับลำพนันนะคะ
ครับ
ซึ่งจริง
นะ
ๆ แล้วเนี่ยอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยมีน้องแซว
อืม
โหเข้ากับรายการมากเลยดูออยใส่เสื้อดิ
โอ้โฮ
<laughs> เห็นไหมรักรายการนะดู
นะสีแบบเหมือนพระเลย
นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองสีอะไรก็ได้
<chuckles> อันนี้ เออ ครับ
นะคะอาจารย์ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์ไปไหนมาบ้าง ขอย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ต้องตื่นเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะหรือว่าเช้าวันนี้เมื่อเช้า
อืม ใช่ครับ เมื่อเช้า
ที่เดินทางไปที่บ้านอาจารย์ต้อยเมืองนนท์
อ้าวเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานสิก็ยังเห็นอาจารย์โพสต์อยู่ใช่ไหมคะ
อืม เมื่อวานนะครับก็
งานเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยโชว์รูปอีกรอบ
มี ก็ จริงๆมันเป็นงานส่วนตัวนะครับอาจารย์ท่านนิมนต์มาเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็อยากอาจารย์ท่านมีความชอบนะครับแล้วท่านมีความประสงค์อันนี้ผมเอง
นี่ใคร
<laughs> ท่านมีความประสงค์นะครับที่จะทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระพุทธรูปเนื่องจากว่าในแถบอีสานเนี่ยคุณออยเชื่อไหมว่าพวกเทวรูปพระพุทธรูปต่างๆเนี่ยขึ้นที่อีสานเยอะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยเอ่ยนาดูนเอ่ยแล้วก็โอ้โหกุเป็นร้อยๆกลุ่อะใช่ใช่
เยอะเลยใช่ไหมคะ
นะนี่ท่านก็ได้มีโอกาสมานมัสการนี่ลีลา
พระสวยจัง
สุโขทัย
นะคะ
นะครับนะองค์เมื่อกี้เชียงแสน
ค่ะ
นะเชียงแสนหรือสุโขทัยเว้ยเมื่อกี้
จำได้ว่าอาจารย์ต้อยอ่ะ
อ่าอันนี้
บอกเอาไว้เมื่อตอนวันที่พุทธาภิเษกอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเอาพระออกมาให้ทางรายการไปสัมภาษณ์อีก
อืม อือหือ อือหือ ใช่ ไม่ใช่มีแค่นี้แล้วเราต่างคนต่างก็ไม่ว่าง
มีเยอะใช่ไหม ใช่ค่ะ
พออาจารย์ท่านว่างทีมงานไม่ว่างอีก พอทีมงานว่างอาจารย์กับผมติดงานอีก่
<laughs> ใช
นะแล้วช่วงนี้งานรู้สึกว่าจะเยอะเป็นพิเศษ
ค่อนข้างเยอะนะคะ
นะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความรอบรู้เกี่ยวกับพระพุทธรูปสมัยต่างๆ
ค่ะอาจารย์
เทวรูปสมัยต่างๆสามารถแยกแยะได้ อยู่ๆท่านแยกแยะ ท่านแยกแยะบอกว่าอันนี้คือเขมร
ค่ะ
อันนี้เป็นเพียงกอยุคต้นๆนะรองลงมาก็จะ
อืม
ถัดรองลงมาไง <laughs> ผมก็เลยตะโกนแซวบอกอ้าวบอกเพื่อนๆบอกตอนนี้บรรยายโดยท่านอาจารย์ต้อมนะครับบรรยายให้ท่านอาจารย์ต้อยฟัง
อ๋อ
<laughs> ในกลุ่มเพื่อนๆก็หัวเราะกันนะ
<laughs> อ๋อ
โอ้ท่านเก่งครับเก่งมากๆ
อืมท่านบอกละเอียดด้วยใช่ไหมคะอื่ม
ใช นะครับเวลาท่านดูพระพุทธรูปแต่ละองค์เหมือนท่านกำหนดจิตเหมือนท่านอธิษฐานจิต
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะคุยกับพระพุทธรูปอ่ะ
เหรอ
ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ
โอ้ น่าทึ่งมากๆนะอาจารย์อย่างเงี้ย
ใช่ ท่านก็ถือโอกาสมาสักการะด้วย
นะ จำได้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่อาจารย์ได้พูดถึงว่าท่านได้ มีการดูพระพุทธบูชาพระบูชา
ครับ พระเทวรูป
ได้ชัดเจนนะในเรื่องอื่นๆท่านก็ดังอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เทวรูปโอ้โห แบ่งแยกได้หมดอ่ะ
โอ้โฮ
ท่าน จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าท่านเก่งอะไรแต่รู้ว่าท่านเก่งอ่ะ
ค่ะ อืม
ท่านก็ไม่ยอมบอกว่าเก่งอะไรแต่ลูกศิษย์บอก
ท่านไม่พูดใช่ไหม
ใช่ท่านไม่พูดท่านไม่ชอบให้ไปบอกว่าท่านเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่จริงๆลูกศิษย์ก็แอบกระซิบมาว่าอาจารย์ท่านเก่งตะกรุดนะ
อาท่านไม่ชอบให้ อืม โอ้โฮเหรอ
ตะกรุดท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะดังนะ
ตะกรุดที่ท่านเป็นผู้สร้างขึ้นอะไรแบบเนี้ยเหรออาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็
เหรอ
รู้สึกว่าจะเป็นพิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อปาน
ค่ะ
เสือนอนกินอันนี้สร้างโดยคุณแมนชัยนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิด
อืม ค่ะ
นี่ข้างๆในโจ้มหาเฮงเนี่ย รุ่นน้องนิสัยดี
อืม
นะครับน่ารักนะถัดไปก็คุณชัยอำนาจเจริญนะครับคุณต้นเมืองนนท์
อืม ค่ะ
นะแล้วก็คณะผู้ติดตามเยอะแยะเลยเมื่อวาน
อืมพี่ต้นก็มา
ใช่
เนาะเออมากันหมดเลย
ครับนี่อันนี้ทีมงาน
ค่ะ
นะ
โอ้โฮ
ในงานบรรยากาศ
น่าไปเหมือนกัน <laughs> แล้วเราพอจะแบบให้ท่านเสกตะกรุดให้เราได้ไหมอาจารย์
ใช่ อุ้ยต้องรอเร็วๆนี้ท่านน่าจะทำตะกรุดแหละแต่เดี๋ยวนี้
อืมอาจารย์แจ้งข่าวมั่งนะคะ
ใช่นะครับปีหนึ่งที่วัดไม่ได้ออกวัตถุมงคลเยอะนะครับ
ค่ะ
ที่วัดจะออกวัตถุมงคลเนี่ย ปีละ3 ครั้งแค่นั้น
ปีละ3ครั้ง
ใช่ปีละ3 ครั้งแค่นั้นนะครับ
อืม สาธุ
นะ
โอ้
แล้ววาระหนึ่งเนี่ยก็ไม่เกิน 25,000 องค์
อืม
นะถือว่าเป็นจำนวนที่แบบ ไม่มากไปแล้วไม่เยอะจนเฟ้ออย่างเงี้ย
ค่ะ
นะบางทีสร้างเป็นแสนแสนพันลังอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหมันจะเล่นกันยังไงอะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นะมันจะเก็บกันยังไงอะคนเก็บก็เหนื่อยสิแต่อย่างเงี้ยถ้าระบุชัดเจนเลยนะครับ
อ๋อ
นะระบุชัดเจนแล้วว่ารุ่นปีนี้เท่านี้เท่านี้
งามนะคะ
ใช
งามจริ่งๆนะคะอ๋อแล้วอาจารย์ได้โอ้โฮนี่ แต่ดูท่านยังแบบเหมือนท่านยังอายุยังไม่ค่อยเยอะเลยหรือเปล่าคะ
ครับ เมื่ อกี้น้องบอลบอกว่าอาจารย์กับท่านอาจารย์เนี่ยหน้าเหมือนกันเลย
ฮะ เออ
<laughs> คล้ายคล้ายละไม้คล้าย
ค่ะคล้ายๆอยู่ค่ะ นะคะแต่ท่าน
ใช่ไหม โอ้ท่านดูแบบ
ดูดีนะคะดูสง่า
ดูสง่า
สง่างามมาก
นะครับนะเวลาเจอตัวจริงท่านเนี่ยออร่าออกเลย
ๆเหรอคะ
จริงเรารู้สึกแบบ
โอ้สาธุอืมงามมากๆค่ะ
แม่ปลาบปลื้มอ่ะเราอยู่ใกล้ชิดแล้วเราแบบรู้ เอ๊ะทำไมพระองค์นี้แบบ ดูดีจัง
ท่านพระปฏิบัติอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ใช่เป็นพระปฏิบัติเป็นพระอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ถือฤกษ์งามยามดีนู่นข้อวัดปฏิบัติอ่ะเหมือน
ค่ะ
คนเหนือกับคนอีสานเนี่ยแปลกอยู่อย่าง
ยังไงอาจารย์
ฤกษ์ผานาทีเวลาจะทำวัตถุมงคลแต่ละชนิดเนี่ยฤกษ์ผานาทีสำคัญ
เป๊ะมากๆใช่ไหมคะอาจารย์
เป๊ะมากๆยิ่ง งานโบราณต่างๆเนี่ยยิ่งเป๊ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอาจารย์ถือฤกษ์ถืออะไรมัน
ต้องมีฤกษ์
ถือแบบคน โบราณถือกันอ่ะไม่ลอดราวผ้าไม่นู่น
เออ ไม่อย่างงู้นอย่างงี้เป็นคำบอกกล่าวที่
ใช่ต้นไม้นี่ห้ามลอดห้ามอะไรเงี้ยท่านก็จะถือวัดปฏิบัติแบบนี้
อะไรเนี่ย ท่านก็จะถือว่าถือปฏิบัติมาตลอดนะคะอืม
ใช่ นะเป็นพระสายปฏิบัติที่แบบโอ้โหสุดยอด
เนี่ย อาจารย์ <tsk> โอ้โฮได้ไปเจออะไรที่ดีความเป็นสิริมงคลอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าที่ได้มาออกรายการมีภาพแบบเนี้ยก็ถือว่าปลื้มใจนะแล้วก็มีเหมือนอิ่มบุญไปด้วยนะอาจารย์รู้สึกอย่างนั้น
อืม อืม ครับ อืม
เนาะ
ท่านตอนท่านถวายพวงมาลัยท่านอะไรเงี้ยผมดูแบบเหมือนท่านกำหนดจิต
อืม
เพราะเราอยู่ใกล้ไงเราอยู่ใกล้เราไม่ได้อยู่ข้างหลังไงผมอยู่ใกล้แล้วผมก็สังเกตดู
อา อาจารย์ก็จะสังเกตใช่ไหม ค่ะ
เราเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้วแบบ พระอาจารย์เหมือนจะคุยกับพระพุทธรูปเลย
ๆโอ้โฮสาธุเลยนะคะอา
แล้ว ตำนานพระพุทธรูปบางองค์โอ้โหฟังแล้ว
ค่ะ ท่านก็บอกให้ฟังด้วย
ขนลุกท่านบอกว่าบางองค์เนี่ย
นี่ใช่ไหมอาจารย์นี่ๆๆๆ
เทวดาเต็มไปหมดเลย
โอ้โฮ
เทวดาชั้นพรหมเลยนะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่แบบเทวดากระจอกกระจอกนะ
อืมนะ
พระแต่ละองค์เนี่ยถ้าสร้างด้วยความบริสุทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมี เขาเรียกว่าพรหมมารักษา
อืมเนี่ยๆนะ
นะ ท่านอธิบายให้ฟังหมดนะนู่นนี่นั่น
ค่ะยังไงก็
รวมถึงตำนานบางองค์นะครับโอ้โหผมฟังดูแล้วขนลุกเลยสะดุ้งเลยบอกฮะ
เนาะ โอ้
นี่มันเรื่องจริงเว้ย
โฮท่านเก่งจังเลยเนาะ
เก่งเก่งจริง
เก่งมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย
แค่เอ่ยชื่อพระพุทธรูปบางองค์ในวัดไตรมิตรอ่ะ
ค่ะ
บอก เนี่ยที่วัดไตรมิตรมีอยู่องค์นึง โอ้โหองค์นั้นนะเฮี้ยน
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> จริงจริงจริงแล้ว
อาจารย์จะพูดว่าเฮี้ยนยังไงต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิแต่เฮี้ยน
ศักดิ์สิทธิ์อา อะฮะ
โอ้โหเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับบางครั้งเราก็เล่าไม่ได้
อืม ค่ะงั้นก็ค่อยว่ากัน
ไว้ไปเจอกันที่ร้านอ่ะถามผมได้เลยเกี่ยวกับเรื่องพระลีลาเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม ใช่ น่าจะมีอภินิหารอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ได้เห็นถูกไหมคะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโดยใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลด้วยนะคะอ้าวเรื่องดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณอาจารย์รันด้วยนะคะที่นำมาบอกกล่าวนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้พระเครื่องสุวรรณภูมิแบบนี้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะคะแล้วก็สถานีดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการเปิด
ครับ ครับผม อืม ใช่ อืม
ทางด้านเว็บไซต์ด้วย
ใช่นี่
www.suvarnabhumi.tv นะคะผ่านทาง Facebook
แล้วก็ Facebook YouTube
Page YouTube กด Subscribe นะคะ TikTok พระเครื่องสุวรรณภูมิด้วยค่ะ
TikTok เมื่อกี้ คุณออยถามผมว่าไงเคยไปพม่ากี่ครั้ง
ค่ะ ใช่
ครั้งเดียว
ฮะ
นะ ท่านอาจารย์ต้อมก็เคยไปครั้งเดียว
เหรอ <chuckles> ไปไหนคะ
แต่ท่านไปไหนรู้เปล่า ท่านจ้างมอเตอร์ไซค์จ้างเด็กพม่า
ค่ะ
ไปในเขตที่กะเหรี่ยงกับยะไข่
อ่ะ
เขายิงกัน
ทำไมล่ะ
ท่านเพื่อจะไปดูพระพุทธรูป
อ๋อ
จะมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง นะมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งอันนี้ยาวนิดหนึ่งอ่ะมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง
ค่ะ อาจารย์ต้องสโคปนิดหนึ่ง
ก็คือจะมีพระพุทธรูปทวารวดีเนี่ยประดิษฐานอยู่ในณที่นี้เนี่ยแล้วคนพม่าเขาจะเคารพพระสงฆ์มากนะ
เดี๋ยวจะยาวไป ค่ะ อืม ค่ะค่ะโอ้โฮเขาปฏิบัติมากๆเคร่งเคร่งเคร่งค่ะ
ถ้า อยู่ๆเขายิงกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาตะโกนหากันว่า หยุดยิง
อา
พระจากโยเดียมา
โอ้
เขาก็จะหยุดเลย
เหรอ
จริงแล้วท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนท่านจะเข้าถ้ำน่ะต้องรอ1
อืม
วัน ต้องรอไล่เสือออกก่อน
เหรอคะ
ถูก
อย่างนั้นเลยเหรอ
ท่านเป็นคนที่ สุดยอดแล้วท่านเป็น3 องค์สุดท้ายที่ตอนตาลิบันระเบิดพระพุทธรูปอ่ะ
อา อ๋อจำได้ๆอาจารย์
ท่านเป็น 3 องค์สุดท้ายที่ขึ้นเครื่องบินกลับ
เหรอ สาธุโอ้โฮขนลุกเลยอาจารย์นะคะไม่ธรรมดานะคะ
จริง โอ้โหไม่ธรรมดา ผมนั่งฟังท่านเล่าเมื่อวานบอก
อาเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวอาจารย์เกริ่นไว้สักนิดหนึ่งว่าเบรกหน้าอาจารย์มีพระอะไรคะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ก็พูดถึงเรื่องวัดไตรมิตรใช่ไหมวันนี้บังเอิญเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> ค่ะ
ไปปั๊มคุณแม่บุญเรือนเสร็จกลับมาที่ห้างอ้าวมีคนเอาคุณแม่บุญเรือนมาขายให้
ค่ะ โอ้โฮอาจารย์
แล้วก็มีวัดไตรมิตรด้วยเป็นของหลวงปู่หมุน บางคนไม่รู้จักด้วย
ยอด สุดยอดมากๆนะคะ
ว่ามีรุ่นนี้ด้วย
อานะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอย่าลืมค่ะกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ